กลับมาอีกครั้งนะครับกับ GGReview วันนี้เราอยู่กับรีวิว S.H.Figuarts Kamen Rider Fire Gotchard Daybreak Slash Gotchard Daybreak Steamhopper นั่นเองนะครับผมชื่อยาวมากเลยนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ที่เขาแถมมาในกล่องนี้นะสามารถทำเป็นไรเดอร์ได้ถึง 2 ร่างในกล่องเดียวในตัวเดียวกันเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น P Bandai นะครับผมซึ่งจะมีกล่องน้ำตาลครอบอีกชั้นหนึ่งด้านนอกนะครับแล้วก็เมื่อแกะออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นกล่องสินค้าแบบตรงหน้าเราอย่างนี้เลยนะฮะด้านหน้าของกล่องนะครับมาในสีโทนร้อนส้มสุดร้อนแรงนะครับผมซึ่งมีชื่อของเจ้าตัว Daybreak ที่ยาวๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับอยู่นะครับแล้วก็ท่า pose ประจำตัวของเขาที่แบบพร้อมจะลุยไปในอนาคตข้างหน้านั่นเองนะฮะด้านข้างแล้วก็ด้านหลังของกล่องนะครับก็จะเป็นตัวอย่างท่า pose ประจำตัวของ Daybreak เราก็จะเห็นว่าในกล่องนี้เนี่ยมีผ้าคลุมแถมมาด้วยนั่นเองนะครับแกะออกมาแล้วนะครับอย่างแรกที่ดึงดูดสายตาของผมมากๆเลยนะนั่นก็คือเจ้าตัว Gotcha Tornado นะครับวางยาวอยู่ในกล่องอย่างนี้เลยนะครับและตอนนี้นะครับก็อยู่ในมือของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ S.H.Figuarts Fire Gotchard Daybreak นะครับผมหรือว่า Gotchard Daybreak Steamhopper นั่นเองนะครับซึ่งในตัวโล่งๆแบบนี้นะครับก็คือจะเป็นร่าง Steamhopper ก่อนนะครับผมจุดสังเกตก็คือด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าผ้าพันคอเส้นเดียวอย่างนี้นะครับรายละเอียดต่างๆนะผมถือว่าทำออกมาได้โอเคเลยนะดีกว่าที่คิดแล้วก็สีสดกว่าที่คิดมากเลยนะครับแอบรู้สึกว่ามันดูสดกว่ารูปโปรโมทนิดนึงนะครับผมซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะวางในตู้แล้วมันดูแบบว่าไม่จมดีนะครับเท่าที่ดูนะครับก็ไม่ได้เป็นสีโครเมียมแบบ Gotchard ตัวปกติที่เราได้เคยรีวิวไปนะครับผมซึ่งลายนั้นเนี่ยจะสะท้อนแสงมากๆเลยนะฮะตัวนี้มันก็จะมีความเป็นพลาสติกสี candy สะท้อนแสงหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมอยากให้มีบางชิ้นหรือว่าบางมุมหรือว่าแบบปลายๆก็ได้นะที่มันมีความแบบโครเมียมหรือว่าสะท้อนแสงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมให้สมมีความเป็น Gotchard ขึ้นมาหน่อยนะแต่ว่าจริงๆแบบเนี้ยมันก็โอเคตรงที่ว่ามันก็สามารถเล่นได้อย่างสะดวกใจกว่านะครับผมแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสแบบว่าติดรอยนิ้วมือจนเห็นได้ชัดแบบตัว Gotchard ปกตินั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบสีแบบไหนมากกว่ากันสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับในส่วนของจุดขยับนะครับผมก็เรียกได้ว่าแทบจะก๊อปปี้กับเจ้าตัว Gotchard ปกติมาเลยนะฮะอย่างตรงช่วงแขนอย่างนี้นะครับก็สามารถดึงเกาะไหล่ขึ้นมานะเพื่อให้แขนเนี่ยมันขยับหมุนได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับหรือว่าอย่างในส่วนของคอนะครับก็จะมีการติดเกาะที่คอคล้ายๆกันนะครับผมต้องดึงให้สูงขึ้นไปหน่อยนึงนะครับถึงจะหมุนได้มากขึ้นนะแต่ผมก็รู้สึกว่าการถ่ายรูปปกติเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องเงยหรือว่าหมุนอะไรขนาดนั้นนะครับก็เป็นมุมที่ว่า basic รับได้นะครับผมในการหมุนซ้ายหมุนขวาทั่วไปนะครับในส่วนของการก้มการเงยนะครับทำได้ตามมาตรฐานเลยนะครับผมก็คือได้ประมาณช่วงกลางๆตัวนะก็จะเริ่มติดเกาะที่ด้านหลังแล้วนะในส่วนของการก้มนะครับผมอาจจะมีการติดเกาะที่ด้านหน้านิดนึงนะครับผมเพราะว่าเกราะของเขาเนี่ยมันมีความเป็นสามเหลี่ยมแหลมลงไปอาจจะไปชนกับเข็มขัดได้นะครับผมเล่นตรงนี้ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะฮะส่วนในเรื่องของการหมุนนะครับถ้าจะหมุนจริงๆเนี่ยก็ทำได้รอบตัวเลยนะครับผมแต่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่ามันอาจจะเกิดการขูดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยได้นะฮะและนอกจากนี้นะครับในส่วนของการพับเข่าข้อเท้าต่างๆอะไรนะครับก็เป็นไปตามมาตรฐาน Copy กับเจ้าตัว Gotchard กันมาเลยนะครับผมแต่ในส่วนถัดมานะครับผมที่ผมอาจจะต้องบอกกับทุกคนว่าเฮ้ยต้องค่อยๆเล่นต้องใช้ความเข้าใจในการเปลี่ยนชิ้นส่วนนิดนึงนะครับผมก็คือการเปลี่ยนเป็นร่าง Fire นั่นเองนะครับเพราะว่า point หลักของเขาเนี่ยก็คือการเปลี่ยนร่างนี้ด้วยการถอดเกาะไหล่ออกมานะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องค่อยๆจับแล้วก็ใช้แรงโยกซ้ายโยกขวานะครับผมเอาเกราะไหล่ออกมาก่อนนะครับถ้าใช้แรงเกินไปหรือว่าผิดมุมเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงที่จะหักได้นะฮะ พอถอดออกมาแล้วเนี่ยเราก็เอาผ้าคลุมที่อยู่ในฐานด้านล่างของกล่องนะครับมาใส่ตามรูที่ไหล่อย่างนี้เลยนะฮะอาจจะมีความยากเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่ารูที่เอามาใส่เนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะครับแล้วก็เอาเกาะไหล่เนี่ยมาปิดทับลงไปนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยผ้าคลุมของร่าง Fire เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าจะให้สมบูรณ์เนี่ยต้องอย่าลืมตัว Gotcha Igniter นะฮะตอนเล่นต้องระวังหลุดหายด้วยนะฮะและเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับร่าง Fire Gotchard Daybreak ใส่ผ้าคลุมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าทำให้ตัวนี้เนี่ยดูแตกต่างจากตัวอื่นที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับด้วยสีที่มันร้อนแรงตั้งแต่ตัวอาวุธนะฮะไปจนถึงผ้าคลุมนะครับผมซึ่งมันมีความโปร่งแสงหน่อยๆนะรวมไปถึงลวดลายที่ทำออกมาเป็นเปลวไฟด้วยเนี่ยมันทำให้ดูรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้เรียบหรือว่าทึบๆดำๆไปนะก็ทำให้มีมิติแล้วก็เล่นกับแสงของไฟเวลาถ่ายรูปอยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าพอผ้าคลุมมันออกมาเป็นแบบแผ่นยางๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นผ้าจริงที่มีโครงดัดได้อะไรเงี้ยเนาะก็อาจจะทำให้แอบจัดท่าได้ยากนิดนึงนะครับเพราะว่าผ้าคลุมเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะรั้งเจ้าตัวไหล่แล้วก็หลังไว้อยู่พอสมควรเลยนะครับใครที่จัดท่าทางแล้วรู้สึกแปลกๆก็อาจจะต้องใช้มุมกล้องในการถ่ายช่วยนิดนึงนะครับโดยสรุปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว S.H.Figuarts Kamen Rider Fire Gotchard Daybreak หรือว่า Gotchard Daybreak Steamhopper เนี่ยผมว่าเป็นอีกหนึ่งกล่องอีกหนึ่งตัวเลยนะที่ดีไซน์สีสันเนี่ยจัดจ้านแล้วก็ร้อนแรงมากๆเลยนะครับจุดขยับต่างๆเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานอย่างที่ได้ลองให้ดูกันนะครับแล้วก็มีอาวุธนะครับอย่างเจ้าตัว Gotcha Tornado นะครับผมเป็นแบบยาวๆอย่างนี้นะครับแถมมา1เล่มนะครับแล้วก็ผ้าคลุมกับเจ้าตัว Gotcha Igniter ไว้สำหรับการเปลี่ยนร่างนะฮะผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆเลยนะถ้าหากจะเริ่มเก็บเจ้าตัวซีรีส์ Gotchard นะครับผมก็คือเก็บตัว Gotchard ร่างธรรมดาแล้วก็เก็บตัว Daybreak นะครับผม2กล่องนะครับผมว่าก็สามารถจับคู่เล่นหรือว่าแลกเปลี่ยนอุปกรณ์เล่นกันอย่างสนุกสนานแล้วนะครับและทุกคนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเจ้าตัว S.H.Figuarts Kamen Rider Gotchard Daybreak กล่องนี้นะครับผมก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง GojiGOD เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคอนเทนต์ต่างๆต่อไปในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ